สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับวันนี้ สถานการณ์โควิดเราต้องล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันเชื้อโรค น้องวายุทำอะไรก่อนดีครับ
เอานี้
เอาอันนี้เอาไม่กดให้เอามือลอง โอเค ถูน้ำหรือยังเปิดน้ำหรือยัง
ไปแล้ว
เปิดน้ำมาถูแล้วต้องทำยังไงต้องร้องเพลง
เห็นไปดู
Happy birthday to you 3 รอบใช่ไหมเอาร้องเลยถูมือด้วยถู ถูถูถูมือ ถูมือหน่อยครับน้ำแรงไปเอาถูยังไงถูยังไง
เฮปปี้
ล้างอีกล้างอีกให้หายฟองล้างให้หายฟองเลย ล้างมือล้างมือ ล้างมือล้างมืออีกล้างอีกล้างอีก
เร็ว
ล้างอีกล้างอีกถูนานๆถูนานๆให้เชื้อโรคมันออกไปเลยโอ้ยเก่งจังเล
เร็ว
ยเสร็จแล้วใช่ปะ เช็ดมือเช็ดมือกับเสื้อป๊าป๊าให้แห้งเช็ดให้แห้ง โอเค